เราต้องเข้าไปในซอยนี้เหรอป๊า
ซอยเราจอดมอเตอร์ไซค์
เขาปิดหรือยัง ร้านแบบนี้นะคะ ไอ้ได้พามากินอะไรคะ ไอ้ได้เมื่อวานหนูมากับป๊ามาทำไง เอาน้ำอะไรกันครับ
หมาพาไปกิน หวังหมูนะครับ
หวังบู่ดูซิไม่ใต้น่าจะชอบหรือเปล่า
นี่ เราต้องสั่งแล้ว
เอาโต๊ะไปหน่อย ไป
นั่นคือบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ วันนี้เรามาสายคนก็จะ น้อยหน่อย วันนั้นมากับป๊าคนเยอะมาก เฮ้ย เด็กเสิร์ฟทำไมน่ารักจัง
ไอ้ป้าโจ๊กครับ
โจ๊กไก่ของเวป้าครับ
น่ากินไหมครับ เฮ้ยปรุงไหมใครปรุงก็เก็บ
พี่ด้าสั่งอะไรคะ
ข้าวมันไก่ผสมค่ะ
ข้าวมันไก่ผสมน่ากินไหมคะ
ขึ้นเลย
กะเพราเนื้อนะคะ กะเพราไก่ไข่ดาว
ไม่ได้พอแล้วครับ
แต่จริงๆข้าวมันไก่ก็น่ากินมาก
ไม่ได้พอแล้วครับ ไม่ได้ทำไมครับ เดี๋ยว
อันนี้ของเวต้า
ป้าน้ำซุปด้วยนะ
แล้วก็
เดี๋ยวป้าจะกินให้กิน
ชาชัก
ขนมที่นู่นก่อน
อร่อยมากค่ะ
เป็นไงคะ
อร่อยมากเลยครับอย่าลืมมากินนะครับ
น้ำอร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะกลมกล่อม
ของไอด้าสั่งน้ำอะไรมาคะลูก
สั่งชาชักค่ะ
ดูเจนะคะ นี่แหละลูกอร่อยแล้วหน้าน้ำซุป <laughs> ส่วนน้องเวป้ากินโจ โอเคค่ะ อย่าลืมแวะมาลองชิมกันนะคะ